พี่โทพร้อมไหมครับพี่ชายผม
ผมพร้อมอยู่แล้วคุณบอล
จัดไปครับพี่ชาย กดทีละ100 ครับเขาบอกว่าคุ้ม
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไม่แต่ตัวมันอาจจะยากอยู่คุณบอลใจ relax สบายสบาย
Relax relax เฮ้ย
มันเต็มข้อคุณอะมันอาจจะเขาเรียกว่า
ใบแรกเต็มข้อผมว่าไม่เป็นไรนะ
อ่าคุณเข้าใจได้
ใบแรกเต็มข้อผมว่าแม่งโอเคนะเพราะ ว่ามันดีกว่าใบหลังๆถูกป่ะพี่ใบหลังๆมันยิ่งราคาสูงถูกไหมครับ
very good ถูกต้องครับ เอ้ยคุณวิเคราะห์เฉียบเลยนี่ว่า
อ่ะไปต่อ มาดิฟาดมาด
เอ้ยมาแล้ว
ิ
หนึ่งตัว
เฮ้ยไปต่ออุ้ยเหี้ย
เฮ้ย เริ่มแล้วติดไฟแล้ว
แม่ง มาดิโอ้โหพี่โถเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แม่งเอ้ย โอ้พี่อันนี้เต็มกราฟว่ะ
เฮ้ย เอานะถือว่าได้ต้นได้กำไรมาแล้วเมื่อกี้
เอาดีหน่อยดีหน่อย
เอาแล้ว
อ่ะมาเลยได้ไหมพี่ชาย
ได้เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมไปหาคุณที่บ้านเลยนะ
ไปครับ เอ้ยไม่ให้คุณไปการ์ดหมายถึงการ์ดอะมาเลยคุณไม่ต้องมา
ฮะ อ๋อ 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 อ๋อโอเคโอเค
โอเค ยังไงก็พอครับ
เฮ้ยไม่ถึงหมื่นเหรอ
โอเค ผมกด100เลย
เชิญครับคุณบอล
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับพี่ชายผมขออนุญาตเปิดไปที่เงิน M นะเงิน M เขานับกันเหรอวะผมถามจริงเงิน
ครับผม ไม่
M เขานับเหรอ
ไม่ไม่ไม่
ของเดิมมี26ล้านอะเฮ้ย
อืม
แม่งเกือบ20 ล้านเลยเหรอเดี๋ยวนี้ทุกคนครับไม่เอา3ใบเลยมันได้ใบเดียวน้องชาย
เดี๋ยวขึ้นมา
มึงจะบ้าอะไรล่ะ3ใบไปครับเพื่อน
ครับ
ใบ 2ใบ1ใบ2ใบ1ใบ2ใบ1
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ไปไหนวะ
โอ้เฮียใบเฮีย
ไม่ไม่ไม่คุณใจเย็นนั่นแค่ภายนอก
คือมันล็อกปะวะมันเลทเท่ากันจริงมั้ยเนี่ยกูถามก่อนโหยเฮีย 10,000แม่งมีแค่5-6ใบเอง5ใบ
ข้างในต้องดูข้างใน ครับผม ฮะ
นะครับถือว่าน้อยนะถือว่าน้อย
ก็เหมื อนที่ผ่านมาเหมือนน้อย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 โอ้โหแล้วเพลงนี้ต้องมาแล้วคุณบอล
คุณบรรเลงมา มันถึงคิวคุณครับ
ครับผม
ใบลัง
ได้นะ
โอ้ใบลามาซามูซูซาเล
เฮ้
อาเลมาซาลาเล มาซามาเซ
เฮ้ย
อาดมาลิดคาซีเอ็มโอเคเปล่าวะ
เฮ้ย อ่า บวกแปดบวกแปดบวกแปดเป็นเรื่องที่น่ายินดีถูกต้องคุณ
และคนส่วนใหญ่บางคนแม่งยังได้บวก5อยู่เลยถูกว่าพี่
ใช่ ถูกต้อง
นะครับใบนี้ผมขอลวดไปเลยใบนี้ผมขอลวดไปก่อน
เออ ผมเนี่ย อุ้ย โอ้โห
นะครับเขาเรียกเปิดการล้างซวย เฮ้ยวิดีโออ่ะ
เฮ้ย
บวก5หรอ โอ้บวก5วิดีโอว่ะชมัยเคิล นะครับเป็นญาติกับชมัยพรนะครับคนไทยนะครับ
โอ้ โห คนไทยนี่หว่า
ไป ใช่นะครับไปจับฝรั่งอยู่ที่เมืองนอกกูจะบ้า
โอ้ย
กูจะหลุด
https://bt.
คุณโทครับ
ครับผม
มาครับพี่มาครับพี่
เออ
ไม่ใช่ครับ
มันต้องมีอย่างเงี้ยมันต้อง
ผมไปเลย ผมกดเลย
นี่นี่นี่ ไปเลยครับคุณบอล
ทำได้ไป DC ครับ ถ้าเกิดบวก8ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีถูกไหมครับ DC CAM เป็นใครครับ
เฮ้ย โหผม ไม่รู้เลยว่ะ สโค
สคูครับคุณโท
อ๋อสโคไปลงจะหมดแล้วไอ้ต้องเป็นคุณแล้วว่ะไปพวกนี้มันต้องเป็นที่คุณจะ
อ่านก็ผิด จริงเหรอ
ถึงเวลามือคุณแล้วต้องเอาสุดแล้ว
จริงเหรอ ไปครับเพื่อน
ไปเลยครับพี่บอล
โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ชาย
เฮ้ยเฮ้ยดี
เอา
เฮ้ย
สเปน LM
โกเก้ อร่อยตัวนี้อร่อยผมชอบนะ
นั่นโกแก่ครับ
มันมันดี
นั่นโกแก่
อ๋อขอโทษครับ
กูเริ่มแล้ว
อีกร่างหนึ่งคือบอลมาแล้วมาแล้วร่างไซย่า
กูมา ล่างแท้กูมาแล้ว
มาอีกแล้วโอ้โหอุกกะกะอุกกะกะอุกกะกะ อุกกะกะอุกกะกะ
ว่าเดี๋ยวลมกูจะหมดตายห่าแล้วนะพี่ UT ครับ อังกฤษครับพี่โท CM สตีอะไรสตีอะไร สตีเฟนเจอลื่น
เจอ เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเจอหลาดบอง
ทำไมมันถูก
โอ้คุณจะมาลื่นใส่หน้าเขาเรื่องไงเนี่ยฮะ
การ์ดสุดท้ายเนี่ย มึงจะมี CU ให้กูเห็นไหม ของจริงนั้นอยู่ที่ไหนครับคุณโท
ครับคุณบอล ใบท้าย
ของจริงนั้นอยู่ที่ไหนครับคุณโท
ไม่ไหวแล้ว
ไปแล้วครับคุณโท
ไม่ไหวแล้ว
ไปเลยครับ
ตายแล้ว
โอเคครับ CU คร
เฮ้ยจียูอ่ะ
ับ สเปน CDM สเปน แมนซิตี้ครับโค
เฮ้ยโรดี้ ดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยดี
เฮ้ยดีเหรอ
คุณโรดี้ไงคุณ
เฮ้ย บอลลงดอร์เหรอ
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้วอย่างนี้
ไอสัตว์ขอนอกได้ไหม 5,000 ครับน้อง
โอ้
5,000 inbox มาครับน้องชายประเด็นนะเดี๋ยวสองเท้า
เฮ้ยคุณสองเท้าด้วย
มีพลังแฝงยิง
เชี่ย
มีพลังแฝงปั่นนะครับ
โอ้โห
เป็นเรื่องแล้วฮะดิ
2,000 years later.
อ่ะ คุณโทครับ
ครับผมเฮ้ยกล่องนี้คุ้นเคย
เหมือนเดิมครับผมขอที่ใบนี้
อะไรก็ได้
อ่ะเอางี้ดีกว่า
โอ้
ถ้าเกิด rate มึงเท่ากันจริงทุกใบอะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิด rate เท่ากันจริงทุกใบอะกูต้องไม่ได้ใบนี้
อือฮึ
stream หมุนเพราะเป็นที่ระบบ
ครับ
YouTube ครับคุณเควินเดอะบอย เพราะฉะนั้นครับคุณโท เราต้องแก้ไงครับ
แก้ด้วยการเปิดกิจครับ
ถูกต้องครับ อุ๊ย ขอบคุณครับเพื่อน Nobody Nobody มาหนึ่งแบงค์แดงผมได้การดีสุดเลยพี่โท
เฮ้ยเปิด เฮ้ย โอ
Nobody มาหนึ่งแบงค์แดงและหนึ่งแบงค์แดงแม่งขึ้นปุ๊บผมได้กาดาบ 50
้ ของจริง ของจริงโอเค
คุณโทครับ
ครับผม
มันต้องยังไงครับใบนี้
ผมบอกเลยเพลงนี้เดี๋ยวผมชอบเพลงนี้ด้วยเนี่ย
ขอบคุณครับพี่โท
ไปครับคุณบอลอปติกึดกึดกึด
โอเคครับ
นี่ไงซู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 เชก
เข้าใจกันได้ครับ
เขาหวังต่ำไป
นะครับใบนี้ผมขอเปิดไปก่อนผมขอเปิดไปก่อนผมขอเปิดไปก่อน
คุณ
มีคนบอก CU ไม่ออกเลยใช่ครับเพื่อนนี่ไง CU มึงเห็นยังอังกฤษเฮ้ย
ดูสิ นี่ไง เฮ้ย
เฮ้ย
โฟเดน
โฟเดนเหรอ
โอ้ แต่ก็โอเคโอเค
ถือว่ากระปี้กระเป๋าคุณโทครับ
ครับผม
ใบนี้ไม่ไหวแล้วครับต้องมาครับ
เฮ้ย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่า
โห DC ว่ะพี่ CB เยมันว่ะโรม่าใครวะ
เฮ้ย โอ้
กูเมลเหรอ
หำ
โอ้โหแล้ว
เข้าใจได้คุณบอลมัน7 ถึง 8
ไปเลยครับคุณโทผมขอเปิดเลยเนี่ยไอ้นี่อยากเป็นไอ้ไปโทครับปล่อยเลยครับ
เออ เออเอาปล่อยเลย
ไอจีปลาจีนอะไรอ่ะเฮ้ยฝรั่งเศส
เออจริง เฮ้ย
โอ้โห RB ว่ะ
โอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้
เชี่ยงูใหญ่ปลาวาฬเหรอ ได้ปะ
ตัวใหญ่ไหมคุณบอลโอ้โห
ก็ประมาณ200โลนะครับบ้าหรือไงคุณโททุกท่านครับเฮ้ยอันนี้คือ
อันนี้
top price คือไม่ต้องคัดเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ต้องทับเลยต้องถามเฮียซิว่าเฮียเขามีมาตรฐานยังไง
ชีวิตนี้เกิดมายังไม่ได้เป็นคนที่ดีหรือคนที่ยอดเยี่ยมสำหรับใครสักคนหนึ่งเลย
คุณ คนที่ยอดเยี่ยมและคนที่เยี่ยมยอดคุณกำลังจะกลายเป็นคนนั้นของน้องๆคุณเมื่อยหรือเปล่าเนี่ยคุณบอลเฮ้ยนี่คุณว่าไป
ครับ ผมก็รอคุณพูดจบอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยกูไหว้เป็นกูโอ้โหไอ้เหี้ย
ผมชอบเพลงนี้ตลอด
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่าคุณบอลทำได้หรือเปล่านะบอลเอาหน่อยนะบอลเชฟจิงโก้มาหรือเปล่ากาก้ามาหรือยังนะโรนัลโดมาไหมเฮ้ย
อังกฤษครับกองหน้าอังกฤษครับคุณโท
เฮ้ย ลูนี่ปะ เชี่ย
คือประเด็นอะพวกเราบอกกันเองว่าดีอะแต่ถ้าเด็กใน
ครับผม
stream บอกไม่ดีก็คือไม่ดีนะอันนี้ต้องบอกก่อนคุณใจเย็นนี่
นี่เขาบอกว่า คุณบอล คุณ
26แล้ว
2,000 years later.
อะ คุณโทครับ
ครับผม ครับ
เอางี้ดีกว่า
อ่าฮะ
ผมอะได้ขวาแล้วผมได้ซ้ายแล้วถูกไหม
คุณกำลังจะบอกว่าอยากตรงกลาง
ผมขอซ้ายอีกทีหนึ่งผมขอซ้ายอีกทีเจ้าทำบ้าเนี่ยครับคุณโทตรงกลางอะไปครับคุณโท
อ๋อ โอเคโอเค เฮ้ย
ผมว่าเปิดไปเลยเปิดไปเลยเปิดไปเลย
ฮึบเฮ้ย
โอเคกลาง
ไปกลางเฮ้ยจริงด้วยว่ะ
กลาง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  กลางกลางกลางอย่ากันนั้นเลยครับ
คุณใช้พลังแบบไม่ต้องเยอะนะคุณบอลค่อยๆไต่ระดับไปเก็บพลังไว้ไปสุดท้าย
ได้ เก็บระดับเก็บระดับ น้องๆใบนี้พี่ขอ
สบาย
เปิดไปเลยนะครับน้องไปซียูเลยเหรอ
สบายสบาย เฮ้ย
เฮ้ยอังกฤษ LWB
เฮ้ย
เชลซี
ชิ
เบนชีเวียน
ชีชีชีโอ้โห นะ
ถ้าเกิด 8 แม่งโหดนะอ่ะ
ชีเบล มาอยู่นะเนี่ย
แล้วใบนี้อ่ะคุณโอ
โอ้ใบนี้คือผมว่าใช้พลังมากกว่าใบเมื่อกี้นิดนึงนะกันแต่คุณก็เฉยๆสบายๆ
อ่ะ มาครับ ได้เลยครับน้อง
กะ นี่คุณกระซิบใครเหรอคุณบอล
ไปที่คำว่าชิ้นครับน้อง
โอ้โหชิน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 
เฮ้ยคุณโถได้อยู่ซียูมารัวๆชิ้นหรือเปล่าเฮ้ยเฟอร์นัน
น้องเคยเห็นชินหรือเปล่าเฮ้ย ตอเลสโอ้โห
เกตาเฟ่
ใช่ไหม
มาโยเล
โบค่า
มาโยเล่านะครับแต่ว่าเท่าที่ผมมองอ่ะ
โอ้มาอยู่ ครับผม
คือการ์ดจะดีอ่ะแม่งคือที่ใบท้ายอย่างเดียวเลยนะ
ก็ถูกต้องคือที่คุณมองขาดคุณอยากได้ดิผมจัดได้เลยนะฮะ
ถูกปะ ถูกไหม ได้เลยครับคุณขอบคุณครับ
นะ ความรักเวทนา
บ้าเลยนี่แหละคุณ
บวก 8
การ์ดมันต้องเฉลิมฉลองสิ
อ๋อเขาหลอกโอเคไปเฮ้ย
เฮ้ยเจเนม
ไป
เฮ้ยเอโต้เฮ้ย
เฮ้ย
จะต่อตูเล่ตอแหล
ตัวเลขบวก8บวก8บวก8ฮะ เมื่อกี้กาหน้าหรือไอวอรี่โคส กาหน้า
กาหน้าครับคุณโทครับใบนี้ต้องเอานะ
นะฮะ ครับผมจัดไปครับบอลคุณพร้อมไหมครับบอล
ต้องเอาครับ ผมพร้อมแล้วครับพี่โท
เอาแล้วคุณยกเลยครับไปเลยครับ เอ๊ รู้ได้ยาว โอ้โหนี่ยังครับตอนนี้ยังครับยังครับยัง ยังครับยังไม่กดอีกไอ้สัตว์บอลนะ
เดี๋ยวแล้วเพลงยังไม่หยุดอีกเหรอครับเพื่อนไปแล้วครับโอเคโอเค
ไปเลยคุณบอล
แม่งไอ้กายภาพบำบัดอยู่5รอบโอ้โหดีซีพี่โทไอ้เหี้ยเข็นไหมโอ้ซีบี
อังกฤษ ลีโอ เฮ้ยโอเค
โอเคพี่โอเดี๋ยวก็เมาหรอก เดี๋ยวก็เมาหรอก
ไม่ใช่ คนเราไม่ใช่คนละลีโอคุณบอล
โอเคเดี๋ยวก็เมาเดี๋ยวก็เมาเดี๋ยวก็เมาอ่ะ
ฟลอริดาครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพี่บองโอ้ต้องเป็นเพลงนี้แล้วเมื่อกี้ที่ได้ต้องเป็นเขาคนนี้เท่านั้นนะครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณครับพี่โท พี่โท
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
ทำได้หรือเปล่าคุณบอลคุณบอลพยายามอยู่ไหม
ครับ พี่โทครับ ขอบคุณครับพี่โท
ยังครับคุณบอลยังครับ
ครับ
กดสิครับบอล
ไปเลยครับพี่โทขอบคุณครับพี่โท
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
โอ้โหเฮีย EP
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย
แอดนี่อังกฤษ
ใครวะ นี่
เฮ้ย
มันก็ดีนะ
ไปได้ป่าวะ ได้ปะ
ผมว่ามันพลังเท่าโรดี้นะก็ราคาดีนะคุณบอลก็เท่ากับตัวลูนี่นะเขาพอใจหรือเปล่าล่ะ
คือประเด็นคือกิจ
โอ้
CU ไงมึงให้ EP กูมาทำไมเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าทั้งมวลไม่แย่นะไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่